ขนาดนี้มาก่อนเพราะไม่มีไมค์
สวัสดีค่ะ
ครับ
พี่เป้เป็นไงคะรองเท้าลอยน้ำแล้วเป้
อ๋อ เมื่อกี้ยืนอยู่ครับผมก็มีการของเท้าเกิดขึ้นนะครับแล้วถามว่าพี่เป้มีอะไรมาบ้าง
อ๋อ
พี่เป้
พี่เป้ถอดเสื้อให้ด้วยกี่ตัวแล้วคะ
หมดแล้ว ครับผม
ค่ะเป็นคะวันนี้ได้มาช่วยโอ้โหพ่อแม่พี่น้องที่สามโคกค่ะ
ก็มันก็เป็นสภาพแวดล้อมที่เหมือนกับว่าตอนนี้เขาก็ยิ้มกันได้นะตอนที่เรามาช่วยแต่ว่าเขาคงประสบภัยกันมาหนักจริงๆนะ
ค่ะ อืมค่ะวันนี้ทำกิจกรรมอะไรกันบ้างคะ
วันนี้ก็มา มอบเสื้อมอบน้ำครับผมแล้วก็มอบอาหารแล้วก็
ค่ะ
เล่นดนตรีครับผม
อืม
ร้องเพลงผมไม่เคยร้องเพลงดังขนาดนี้มาก่อนเพราะไม่มีไมค์นะฮะแหกปากเอา
ค่ะ ค่ะแต่ว่าก็เรามาลงพื้นที่กันเลยใช่ไหมคะ
ก็สนุกสนานดีครับผมว่าผมต้องไปแกะเพลงที่แบบว่าคนอื่นร้องได้มาเยอะแล้วฮะ
อืมค่ะ ค่ะ
จะได้ไปทำร้องไม่ร้องลงพื้นที่ฮะให้สนุก
ค่ะ ประชาชนได้เจอพี่เป้แล้วว่าไงบ้างคะ
ประชาชนเขาก็ happy นะครับผมเขาก็เรียกอาเปาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะอืมค่ะซึ่งวันนี้ก็เป็นพรีเซนเตอร์ด้วยใช่ไหมคะเอาน้ำมาแจกกันถึงที่เลย
เป็นพรีเซนเตอร์ครับผมของเพียวริคุครับผมพูดแบรนด์ได้ป่ะฮะ
ค่ะ อืม ได้เลยค่ะเต็มที่ค่ะ
ถึงพูดได้นะฮะเป็นพรีเซนเตอร์ของเพียวริคุครับผมคือตัวผมเองเนี่ยไม่มีความสามารถที่จะแบบ
ค่ะ
ลุยเข้าไปในพื้นที่แบบว่า รู้จักคนนู้นรู้จักคนนี้อะไรเงี้ยก็ต้องเกาะไปกับทีมงานที่เขาเป็นที่เขา
ค่ะ
มีคุณภาพอะไรเงี้ยเราก็เป็นตัว
ค่ะ
entertain ไปอะไรเงี้ยอย่างนั้นถือว่าเหมาะสมที่เราจะมาครับผม
ค่ะค่ะซึ่งน้ำเรื่องน้ำตอนนี้ก็สำคัญมากใช่ไหมคะ
คนต้องการน้ำเปล่ากินครับผมถึงแม้ว่าน้ำจะเห็นเต็มไปหมดแต่ว่าไม่สามารถกินได้ครับเพราะเป็นน้ำที่สกปรกครับ
อืม ค่ะ อืมค่ะอ่ะน้ำท่วมนี่กระทบกับเป้เสลอไหมคะเป้อารักษ์
น้ำท่วมค่อนข้างจะกระทบกับทุกคนนะครับผม
ค่ะอืม
กระทบกับ ผมก็ไม่สามารถหาน้ำเปล่ากินได้เหมือนกันอะไรเงี้ยถ้าเกิดแต่ว่าโชคดีที่น้ำประปาใช้ได้อยู่ฮะในบ้านแต่ก็
ค่ะ
นั่นแหละครับก็ถือว่าน้อยถือว่าเรื่องงานชิวๆครับผม
เรื่องงาน นะคะ ค่ะ
มันก็ต้อง cancel กันไปตามระเบียบอยู่แล้วครับผมแต่ว่าก็สบายมากครับผมเราก็พอเราวันไหนเราว่างเราก็จะออกมา
ค่ะ ค่ะ
ทำอะไรอย่างนี้หรือไม่ก็เอาเงินที่เรามีเนี่ยก็บริจาคไป
ค่ะอืมค่ะหลายคนอยากเห็นพี่เป้กับน้องแพนมาด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะจะมีโอกาสไหมคะมาช่วยน้ำท่วมอะไรเงี้ยน้องแพนเขาช่วยบ่อยไหมคะ
คุณแม่เขาช่วยบ่อยมากครับผม
ค่ะอืม
แต่ว่าไม่เคยตรงกันเลยครับ
ค่ะว่างๆไม่ตรงกัน
ใช่ครับผมอย่างวันนี้เขาก็ไปช่วยที่อื่นนะ
อืม
เราก็มากันที่นี่เลย
ค่ะ
ก็แยกๆกันไปครับ
ค่ะแต่ว่าน้องแพนนี่โอ้โหลุยมากพี่เป้
ผมพอดีคุณแม่เขาแบบว่าเจ๋งมากครับผมเขาดูแลเรื่องแบบว่าเรื่องเขาสามารถไปเองได้เลยเพราะว่าเขารู้จักกับหน่วยงานทีมงานอะไรเงี้ยติดต่องานซึ่งผมไม่สามารถทำได้ก็อยากจะเกาะไปเหมือนกันครับผมแต่ว่าเวลาว่างยังไม่ตรงกันครับ
ค่ะ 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 อืม ค่ะถามถึงหนังบ้างค่ะเป็นไงบ้างคะ30สด on sale on ฉายประมาณเดือน
เดือน
3 อาทิตย์
ประมาณ2 อาทิตย์2 อาทิตย์
ค่ะค่ะ
ยังไม่ถึง2 อาทิตย์ดีครับ
ค่ะ
วันนี้วันอะไรครับ
วันนี้วันจันทร์ค่ะ
เอาวันจันทร์ยังไม่ถึง2 อาทิตย์ดีครับผมก็ได้รายได้โอเคครับเมื่อเทียบกับไอ้นี่แบบนี้ครับสถานการณ์แบบนี้ใช่ครับผมสถานการณ์แบบนี้แล้ว
ค่ะ ค่ะกับเหตุการณ์แบบนี้อืม ค่ะ
ก็ดีครับผมที่
อืม
ที่คนยังเข้าไปดูอยู่ครับแต่ว่ามันก็เราก็หวังไม่ได้หวังรายได้แล้วครับผมอยากจะให้คนสนุกสนานกับเหตุการณ์แบบนี้มากกว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ feedback เป็นไหมคะคนไปดูแล้วทักทายเป้ว่า
ก็มีทักทายแบบปกติครับไม่ได้เยอะมากครับผมช่วงนี้ข่าวน้ำท่วมมาแรงครับผม
อืม
ก็อยากจะคุยเรื่องอื่นเหมือนกันนะแต่ว่ามันก็ต้องวกมาเรื่องนี้อยู่ดี
ค่ะ ใช่ก็ต้องถามว่าบ้านเป็นยังไงบ้างแล้วบ้านเป้เป็นไงบ้างคะ
สบายดีครับผมทุกอย่างดีครับผม
ค่ะ ค่ะคุณแม่ว่าไงบ้างคะ
คุณแม่บอกว่าสบายครับถ้าเกิดว่าน้ำท่วมก็ซื้อของใหม่ครับ
อืมไม่เป็นไร
ไม่ได้ขนอะไรเลยไม่ได้เตรียมการเลยครับผม
ค่ะปลายปีเป้จะมีงานเลยไหมคะเป็นพิเศษ
ปลายปีก็จะมีภาพยนตร์เรื่องใหม่ของสคสสวิตตี้ของพี่ยอดครับผม
ค่ะอืม
แล้วก็ระหว่างตอนช่วงนี้ทำอัลบั้มอยู่ครับ
ค่ะท้ายที่สุดแล้วฝากให้กำลังใจพ่อแม่พี่น้องหน่อยค่ะไม่ใช่เพราะแค่สามโคกทุกที่เลยอะไรเงี้ย
ทุกที่นะครับที่นี่อาจจะถือว่าหนักแต่ว่ามันก็มีที่ที่หนักกว่า
ค่ะ อืม
ที่นี้ยังถือว่าใกล้ใกล้เมืองคนเข้าไปช่วยถึงอะไรเงี้ยก็อยากจะให้ดูแลตัวเองไว้ครับดูแลคนที่เรารักไว้ครับผมแต่ว่าเหตุการณ์แบบนี้มันก็
ค่ะ
คาดเดาไม่ได้นะ
ค่ะภัยธรรมชาติเนาะ
ภัยธรรมชาติเราทะเลาะกันเรายังรู้ว่าจะเลิกเมื่อไหร่นี่มันภัยธรรมชาติครับ
ค่ะ ค่ะก็ยิ้มกันไว้ก่อนเนาะ
ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
สามโคก